เล่าถึงเรื่องพระบังบดนะคะ เมื่อประมาณสิบปีแล้วนะคะสิบปีที่ผ่านมานี่ค่ะ เอ่อหรือจะเอ่อ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือ ที่วัดเชียงยืน ริมแม่น้ำริมแม่น้ำโขงฝั่งลาวนะคะไฟไหม้วัดหมดเลยเหลือแต่โบสถ์นะคะ ทีนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยวก็ รวบรวมไปสร้างรีบสร้างกุฏิ ถวายเจ้าอาวาสคือหลวงพ่อเก้าหลวงปู่เก้านะคะปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่แต่อายุก็เก้าสิบกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็ได้รีบสร้างสร้างศาลาศาลาข้างล่างก็สำหรับให้คนไปทำบุญ นะคะชั้นสองก็คือให้พระอยู่อาศัย ทีนี้ศาลานี้เราต้องใช้เงินมากเพราะว่าศาลาใหญ่มากนะคะใหญ่พอสมควรค่ะ แล้วก็ ก็เลยตั้ง ทอดกฐิน ทั้งหมดสามปี โดยมีผู้รับเหมาทางฝั่งลาวนะคะเขาลงทุนสร้างให้ก่อนเลยแล้วก็พวกเราก็ไปทอดกฐินปีที่สามพอดีชำระหมด พอชำระหมดเนี่ยพอดีดิฉันก็เอาคนกรุงเทพเนี่ยนะคะไป ไปทอดกฐิน ทีนี้ระหว่างที่กลับจากวัดนะคะก็ทุกคนก็มา มาอยู่ที่ลานหน้าบ้านข้างบ้านดิฉัน ข้างบ้านก็เราก็มีปลูกต้นไม้ต้นประดู่แล้วก็ใต้ต้นประดู่ก็มี มีม้าหินนะนะฮะมีโต๊ะหินทุกคนก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งบ้างยืนบ้างรอรถที่จะมารับข้ามมาฝั่งลาวเอ้ยฝั่งไทยเนี่ย ในขณะนั้นก็มี เอ่อตอนหลังถึงทราบว่าท่านเป็นพระนะคะ มีนึกว่าลุงแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยนะคะมายืนแต่ท่านครองจีวรแต่คุจีวรนั้นเก่าแล้วขาดก็ลุ่งกระลิ่งนะฮะ ขาดลุ่งลิ่งเลยฮะจีวรนะฮะ แล้วก็ท่านก็ ถือไม้เท้าเหมือนจัง ขดเหมือนอย่างงูงั้นนะฮะถือแล้วก็ยืนยิ้มอยู่ผมท่านก็เป็นแบบ เป็นเป็นแผ่นๆเลยค่ะ เอ่อ ด้วยความสงสารเนี่ย ประจวบกับทำบุญวันนั้นก็อาหารก็มีเยอะก็เลยบอกลุงลุงเข้ามาทานข้าวก่อน ก็ไปเรียกท่านเข้ามา ก็นิมนต์ให้ท่านนั่งตรงม้าหิน ทุกคนก็ที่ลุกนะไม่ใช่ลุกเพราะว่าเห็นว่าเป็นพระนะฮะนึกเพราะว่า คงจะรังเกียจ นะฮะแล้วก็เห็นดิฉัน เชิญลุงแก่ๆซึ่ง เอ่อ ผมก็เป็นแผ่นอย่างนั้นอ่ะก็คงคิดว่าคงจะรังเกียจ ก็เอาเรียกให้คนเอาอาหารมาให้ ลุงคนนั้นทาน พอมาตั้งแล้วลุงคนนั้นก็ เอาไม้เท้าเนี่ยนะฮะแตะตามจานข้าวตาม ชามข้าวเนี่ย แล้วก็บอกว่าได้แล้วได้แล้วเอาไปกินเป็นมงคลเด้อท่านว่าเงี้ยนะฮะ ทีนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ให้ลุงกินบอกกินแล้วได้แล้วได้แล้วอะไรอย่างนี้ท่านก็ผลักให้นะฮะ ทีนี้ คนก็ซุบซิบบอกแม่คุณหญิงนี่ แม้แต่คนสติไม่ดีก็เอามากินข้าวในบ้านอะไรในทำนองนั้นนะฮะ หนึ่งในคณะที่ไปนั่นนะนะเขามีมีองค์ เขาก็นั่งเพ่ง คือเขานั่งเพ่งแล้วเขาก็เขาก็เลยกระซิบต่อๆบอกว่าโอ้ยของจริงของแท้นะ ของจริงของแท้คนหนึ่งคนนั้นอาจจะก้มลงกราบก่อน แล้วก็ท่านก็เลยท่านก็เทศนะฮะเทศซะยาวเลยเทศโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะทุกคนฟังแล้วก็ตะลึงหมด นะคะเสร็จแล้วก็ ลูกสะใภ้อะนะฮะคือคุณเต้ยเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณแม่คุณแม่เดี๋ยวให้คนไปซื้อผ้าไตรมาถวายท่าน ก็ให้คนนั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อผ้าไตรมาถวายพอเอาผ้าไตรมาถวายท่าน ท่านก็เอาไม้เท้านั่นแตะ แตะแล้วท่านก็ ท่านก็ไม้เท้าเนี่ยผลักให้บอกว่าได้แล้วได้แล้วเอาไปไว้ให้คนที่เขาจะต้องการใช้ซะ ทีนี้ดิฉันก็บอกไม่ใช่จะให้ ตอนนี้เรียกท่านหลวงพ่อแล้วนะฮะคือ คือในใจใจหนึ่งก็ต่อต้านท่านว่าไม่ใช่พระแต่ว่าแต่ว่าเห็นแก่ผ้าเหลืองนะฮะก็เรียกหลวงพ่อให้หลวงพ่อครองผ้าหลวงพ่อเก่ามากแล้วเปลี่ยนใหม่ซะท่านบอกได้แล้วได้แล้วของท่านดีแล้ว ทีนี้ด้วยความอันนี้ก็เลย ให้พวกนิดอนพวกเนี้ยนะฮะ <coughs> บอกจับหลวงพ่อเข้าไปในในห้องห้องไฟนะฮะ ในห้องสำหรับเครื่องปั่นไฟเนี่ย บอกไปเปลี่ยนให้ท่าน ก็จับท่านเข้าไป แล้วก็ให้ท่านครองจีวรให้ได้ท่านก็ครองครองเสร็จแล้วก็เอาท่านก็บอกว่าท่านอยากได้ของท่านก็เลยบอกเอาออกมาซักให้ท่าน ทีนี้พอซักเสร็จเนี่ยนะฮะระหว่างที่ พอตากซักเสร็จแล้วเอามาตากเนี่ยนะฮะโอ้โหลมไม่รู้มาจากไหนทั้งลมทั้งแดดเลย มาอย่างแรงเลยค่ะแป๊บเดียวประมาณยี่สิบนาทีผ้านั้นแห้งท่านก็ตะโกนออกมาจากข้างในบอกว่าได้แล้วได้แล้วแห้งแล้วแห้งแล้วเอามาให้ท่านซะท่านว่าเงี้ยท่านอยู่ข้างในแต่ท่านรู้ ก็เลยไปจับดูเออแห้งแล้วจริงๆก็เอาไปให้ท่านครองเอาไปให้เอาไปคืนท่าน ท่านก็ครองของท่านท่าน แล้วท่านก็ ผืนเอ่อผ้าไตรที่ถวายท่านอ่ะนะฮะ ท่านก็พับอย่างดีเลยเหมือนเหมือนกับที่ไปซื้อมาเลยค่ะพับอย่างเรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็เอามาวางไว้ที่โต๊ะหินนั่นอีกบอกว่าได้แล้วได้แล้ว ท่านบอกว่าเอาไว้ให้ เอาไว้ไว้ให้ผู้เพิ่นสิบจำเป็นใช้มาเอาไปใส่เด้อท่านบอกหมายถึงว่าเอาไว้ให้คนที่เขามีความจำเป็นใช้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเอาไปใช้ท่านว่าเงี้ยนะฮะ ทีนี้ก็ ก็ไม่รู้จะทำไงท่านก็ไม่เอาไป ทีนี้คุณเต้ยก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นไปเอาสตังค์มาถวายท่าน พอบอกถึงสตังค์นี้ท่านรีบลุกเลยค่ะ ท่านก็ลุกออกมาคุณเต้ยวิ่งออกมาก็ไม่ทันท่านออกพ้นประตูไปแล้ว ท่านบอกได้แล้วได้แล้วบ่บ่ต้องบ่ต้องได้แล้วท่านก็เดินออกไป พอเดินออกพ้นประตูพ้นประตูรั้วบ้านนะนะฮะพอออกไปคุณเต้ยก็วิ่งมาพอดีเอาวิ่งไปตามให้คนวิ่งไปตาม มองซ้ายมองขวาไม่เห็นท่านแล้วไม่รู้ท่านไปไหน นะฮะทีนี้ <coughs> ที่มาทราบว่าท่านเป็นพระบังบดก็ในก็ไม่สบายใจเลยนะฮะวันนั้นเย็นนั้นก็เลยไปหาหลวงปู่พิมโพที่วัดป่าวัดป่าอะไรจำไม่ได้แล้ว หลวงปู่พิมโพนะฮะเป็นพระที่คนลาวนับถือมาก เอ่อก็ไปหาท่าน พอเล่าให้ท่านฟังท่านก็นั่งนั่งสมาธิพอนั่งปุ๊บท่านก็บอกโอ้คุณหญิงมีบุญหลายแท้เด้อคณะคุณหญิงมีบุญหลายบอก อาตมาอยากสิเห็นก็ยังบ่ได้เห็นท่านว่าอย่างนี้นะนั่นน่ะพระบังบด หลวงปู่ภูศรีท่านว่าอย่างนี้ท่านบอกชื่อเลยค่ะปู่ภูศรี อายุตั้งสี่ร้อยปีแล้วเด้อท่านว่าอย่างนี้โอ้ได้บุญหลายแท้ๆเลยก็เลยเล่าบอกว่าโอ้นั่นน่ะไม่สบายใจเลยเพราะว่า นึกว่าท่านไม่ใช่พระนึกว่าเป็นลุงแก่ๆที่เสียสติอะไรอย่างนั้น ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะได้ขอขมาท่านเพราะว่าเอ่อ เข้าใจอย่างนั้นไปนะครับท่านก็บอกว่าให้ดิฉันเนี่ยนะฮะพยายามภาวนา พยายามภาวนานั่งสมาธิแล้วก็ภาวนาหรือเวลาจุดธูปไหว้พระก็ให้ภาวนาขอได้กราบท่านแต่ท่านบอกมันค่อนข้างยากนะท่านบอกท่านก็ภาวนานะแต่ก็ไม่ได้เห็นท่านว่าอย่างนี้นะฮะ เอ่อ ท่านบอกว่ามีแต่เขาเล่าต่อๆกันว่าบางทีท่านก็มาเป็นเณร บางทีก็มาเป็นแบบเด็กเป็นอะไรที่เขาเห็นกันนะฮะ ทีนี้ก็นึกว่าโอ้ยหมดหมดโอกาสแล้วคงไม่ได้ไม่ไม่ไม่โอกาสได้ขอโทษท่านแล้วไม่มีโอกาสได้กราบท่านแล้ว ต่อมาอีกประมาณสองปี นะคะ วันนั้นดิฉันก็ไปทำผมที่ร้านผม นึกยังไงก็ไม่รู้วันนั้นกลับมาถึงบ้านแล้วนึกอยากจะไปทำผมทีนี้ไปไปร้านทำผมเนี่ยก็เห็นพระองค์นี้อีกเหมือนกันยืนอยู่หน้าฟุตบาทค่ะยืนยิ้มไปยิ้มมาเนี่ยนะฮะ รถจอดยังไม่สนิทเลยเดี๋ยวก็กระโดดลงไปค่ะก็ไปก้มลงกราบท่านเลยค่ะพอไปก้มลงกราบท่านไอ้พวกร้านวิดีโอตรงนั้นมันมีร้านอ่ะ เขาก็มาดูบอกว่าเอ๊ะคุณหญิงเพิ่นนบอีหยังเนี่ยเพิ่นหมายถึงว่าคุณหญิงเนี่ยกราบอะไร ทีนี้มองซ้ายมองขวาก็มีแต่คนมาดู เอ๊ะ เราเป็นไรหรือเปล่าสักพักหนึ่งก็เลยมี มีป้าคนแก่ๆมาคนหนึ่งป้าที่เป็นแม่ออกหลวงปู่เก้านะคะมาถึงก็เอาผ้าผ้าเบี่ยงคนลาวคนแก่นี่เขาจะมีผ้าเบี่ยงนะคะเขาก็เอาผ้าเบี่ยงปูปั๊บนี่แล้วเขาก็กราบ เดี๋ยวก็มองเออดีเรามีหมูแล้ว <laughs> สักพักหนึ่งอีกก็มีคนผู้ชายอีกแก่ๆมาถึงก็กราบอีกเหมือนกันทีนี้พอนี้ก็คนก็ก้มลงกราบกัน ดิฉันก็เลยบอกว่าแม้กราบขอโทษเถอะนะวันนั้นที่ไม่ทราบจริงๆ เอ่อ ต้องกราบขอโทษบ่ฮู้บ่เป็นหยังท่านว่าเงี้ยนะคะหมายถึงไม่รู้ไม่เป็นไรท่านว่าเงี้ยนะคะ ไม่เป็นไรท่านบอกไม่เป็นไรหรอกสบายใจซะ ก็เลยบอกว่าอยากจะนิมนต์ท่านไปบ้านอีก ท่านบอกว่าโอ้ยบ้านเคยไปแล้วไม่ต้องไปหรอกท่านว่างี้อย่างนั้นนิมนต์ไปธนาคารได้ท่านว่าเงี้ยนะคะได้ ก็เลยบอกว่าเอ่อถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้นิมนต์ไปฉันเพลเลย ท่านบอกได้ มื้ออื่นสิบโมงเช้าสิไปธนาคารท่านว่าเงี้ยนะคะหมายถึงพรุ่งนี้สิบโมงเช้าจะไปธนาคาร ถึงก็บอกว่าแล้วหลวงพ่ออยู่อยู่วัดอะไรเดี๋ยวจะให้รถไปส่งแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ไปรับท่านมาท่านบอกบ่ต้องบ่ต้องสิมาเองดอกท่านว่าอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวก็เลยขยันขยอบอกว่าไม่ได้ ต้องไปส่งให้ได้เลย ท่านก็ ทนความขยันขยอไม่ได้ก็เลยให้คนรถไปส่ง คนรถไปส่งคนรถก็บอกวิ่งไปเลยหลักหกไปนะฮะไปที่ไม่มีบ้านคนแล้วมีแต่ทุ่งนามีแต่อะไรท่านบอกได้แล้วได้แล้วฮอดแล้วฮอดแล้วหมายถึงได้แล้วถึงแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ก็ลง คนรถก็จอดลง พอลงปั๊บเนี่ยท่านก็เดินเดินไปผ่าทุ่งนาไปเลย ตามที่คนรถมาเล่านะฮะบอกผ่าทุ่งนาไปแล้วเสร็จแล้วก็ คนรถก็กลับรถกลับ คนรถบอกว่าพอกลับรถนะไม่เห็นแล้วคนรถก็นึกว่าเป็นผี <laughs> ก็วิ่งกลับมาหาเนียนบอกว่าเออคุณหญิงให้ไปส่งผีบอก เขาก็เล่าให้ฟังบอกโอ้ยนั่นน่ะพระบังบดนะเราไม่รู้ทีนี้คนรถคนลาวเขาก็เคยได้ยินใช่ไหมฮะพระบังบดอุ้ยเขาก็ยกมือท่วมหัวแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้สิบโมงเช้านะท่านจะมาที่ธนาคารคอยต้อนรับท่านนะมาขอพรจากท่าน ทีนี้พรุ่งนี้เช้าสิบโมงเนี่ยนะฮะโอ้ยแป๊บเดียวนะฮะคนเขารู้กันเนี่ยอาหารมาเพียบเลยคนลาวทั้ง เอ่อทั้งพนักงานธนาคารค่ะ สิบโมงตรงเลยค่ะท่านมายืนอยู่หน้าธนาคารไม่รู้ท่านมายังไงแล้วมาตอนไหนไม่รู้แต่เห็นแต่ท่านมายืนอยู่หน้าธนาคารแล้ว พออันนี้ก็เลยนิมนต์ท่านขึ้นไปทีนี้จะให้ท่านขึ้นบันไดไอ้ที่ที่ต้อง ต้องลอดใต้ถุนบันไดต้องลอด ชั้นสองนะครับธนาคารมีสองชั้น ทีนี้ ท่านท่านบอกขึ้นบันไดนี่ซะทั้งทั้งที่ท่านไม่เคยมาท่านก็จะขึ้นบันไดข้างเพราะบันไดข้างนี่ไม่ต้องลอดใต้ถุน อ่าท่านก็ขึ้นไปข้างบน ก็นิมนต์ท่านไปไปไปนั่งใน ห้องทำงานของดิฉันเนี่ยค่ะ ก็อาหารก็เยอะแยะเลยคนเอามาถวาย เยอะมาก ท่านก็ให้ศีลให้พรเสร็จแล้วก็ท่านก็ ท่านก็เทศ นะฮะ ท่านก็เทศเทศเสร็จแล้วท่านก็ ท่านก็เอาไม้เนี่ยแตะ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 ทุกชาม แตะแตะเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าเอาไปกินเป็นมงคลเด้อได้แล้วได้แล้วบอกอุ้ยหลวงพ่อยังไม่ได้ฉันเลยสักนิดนึงทำไมไม่ฉันก่อน ท่านบอกได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาไปซะเอาไปกินเป็นมงคลซะท่านก็ให้คืนหมด ถวายปัจจัยท่านท่านก็เอาไม้เท้าเนี่ยเขี่ยคืนคือท่านแตะท่านรับอ่ะนะฮะท่านรับท่านท่านพึมพำพึมพำในปากแล้วท่านรับท่านก็เขี่ยคืนบอกเอาไปเป็นมงคลเด้อท่านว่างั้น เนี่ย เอ่อเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้ฮะแล้ว <coughs> ท่านก็บอกว่าได้เวลาแล้วท่านจะไปเหรอเด้อท่านว่า จะไปส่งท่านก็ไม่ยอมให้ไปส่ง แล้วท่านก็ออกมา ออกมาแล้วพอเดินไปสักพักหนึ่งเขาบอกก็ไม่เห็นท่าน นั่นฮะแล้วตั้งแต่นั้นมานะฮะก็อยากอยากจะกราบท่านอีก พยายามทุกวิถีทางเลยฮะ อยากจะกราบอยากจะนิมนต์ท่านมากรุงเทพก็ไม่มีโอกาสได้เห็นท่านอีกเลย ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะได้เห็น แต่เขาบอกว่าที่ลาวมีพระบังบดอยู่หกองค์ค่ะแต่น้อยคนไม่ค่อยมีคนได้มีโอกาสได้เห็น มีความรู้มีความเชื่อแต่ไม่มีโอกาสได้เห็นรู้ว่าส่วนใหญ่พระบังบดนี่จะอยู่แถวภูเขาควาย ภูเขาควายนี่ก็อยู่ทาง เลี้ยงก็ไม่เคยไปนะฮะภูเขาควายนี่ถ้าถ้าถ้าอยู่นครพนมมองไปก็จะเห็นค่ะภูเขาควายนี่เป็นเขาบอกใหญ่มากในนั้นถ้ำมีตั้งลึกตั้งห้าหก กิโลเห็นเขาพูดกันนะฮะแต่เลี้ยงไม่เคยไปฮะภูเขาควาย แต่พระที่เห็นว่าพระฝั่งไทยเนี่ยนะฮะที่ไปสำเร็จที่สำเร็จสำเร็จก็ส่วนมากก็ไปสำเร็จที่ภูเขาควาย พระเกจิดังๆนี้ท่านจะรู้จักภูเขาควาย